เทช้าๆ โดยไม่ให้เกิน 30 วิก็ได้ไง อันนี้พอ 28 วิ 29 วิ 30 วิพี่เริ่มเทครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 เทเท่าไหร่ครับ
120
120 120 บวกกับของเดิม 60 ก็เป็น
180
180 พี่จะเทโดยการควบคุมให้เกิดการโดนน้ำพร้อมๆกัน เป็นก้นหอยนะครับ วนเข้า วนออก วนออก แล้วก็วนเข้าอะไรเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ เหตุผลก็คือมันจะได้โดนน้ำทุกจุด โอเค 180อันนี้ดึงเวลาได้พอดีเป๊ะ รอบที่ 3 เรา
60
60 บวกเป็น104 240 ถูกไหมครับ
240
ทีนี้ผมรู้ตัวว่าตอน 3 ครั้งแรกของผมเนี่ย เทแรงมาก ก็คือการสกัดกาแฟออกมาแทบจะหมดแล้ว ถ้ายังคงเทแรงอีกในรอบที่ 4 มันอาจจะเอาความไม่ดีออกมาแล้ว
อืม
ซึ่งเรากับน้องปลาเทคล้ายๆกัน งั้นเราก็เลยเลือกที่จะเทครั้งสุดท้ายด้วยการแค่วางเบาๆ คือเติมเฉยๆ 290 แล้วก็ 300 เป๊ะ เนี่ย แล้วก็ทิ้งเวลาไปครบ 2 นาที ยกออก
ยกออกเลย
แค่นั้นเองครับ อันนี้แปลกมากคั่วอ่อนแต่กลับว่ากาแฟมันแตก เนื้อกาแฟมันแตก